รายงานผลการปฏิบัติงาน เสนอเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ ด้านวิชาการ ข้าพเจ้า นายธีระพันธ์ จุลแก้ว สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกวิทยาศาสตร์กายภาพชีวภาพ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ ระดับปริญญาโท วิชาเอกการบริหารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ และได้รับทุนแลกเปลี่ยนข้าราชการ ศึกษาดูงาน การจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ โครงการสเต็มศึกษาณประเทศออสเตรเลีย ทุนแลกเปลี่ยนด้านภาษาและวัฒนธรรม ณ ประเทศนิวซีแลนด์ ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสงขลาสตูล ปฏิบัติหน้าที่การสอนมาแล้ว สิบหก ปี โดยบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และตลอดการรับราชการไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย หนึ่ง ด้านการครองตน มีคุณธรรม จริยธรรมที่พึงประสงค์ ข้าพเจ้า ปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรมที่พึงประสงค์ มีความวิริยะอุตสาหะ พร้อมเข้าร่วมกิจกรรมตามหลักศาสนา และเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ เทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สอง การครองคน ปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี ข้าพเจ้าเป็นที่ยอมรับรักใคร่ของลูกศิษย์และผู้ร่วมงาน ปฏิบัติตนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน ผู้บริหาร ลูกศิษย์ด้วยความจริงใจ สาม ด้านการครองงาน รับผิดชอบมุ่งมั่น ตั้งใจทำงานตามภารกิจที่รับมอบหมาย ในการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีมีคุณภาพ ต้องเริ่มการพัฒนาจากในชั้นเรียน ซึ่งครูจะพัฒนานักเรียนได้นั้น ครูจะต้องมีความรู้ทั้งในด้านเนื้อหาวิชาและศาสตร์การสอน ข้าพเจ้าจึงได้นำการพัฒนาตนเองอยู่เสมอเช่น การเข้าร่วมประชุมสัมมนาครูผู้สอนวิทยาศาสตร์ในระดับต่างๆ และนำผลจากการพัฒนาตนเองมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แก่ผู้เรียน มีการวิเคราะห์ ปรับเปลี่ยน การเรียนรู้ให้เหมาะสมกับนักเรียนโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ และยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด เน้นให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริง โดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้ สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย บูรณาการการเรียนรู้แบบหลากหลายวิธี เช่น การเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ การระดมสมอง และกิจกรรมการเรียนรู้แบบโครงงาน เพื่อนักเรียนมีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ จนเกิดเป็นความรู้ที่คงทน พร้อมกันนี้ยังให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการออกแบบชิ้นงาน ทำให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข และภูมิใจในผลงาน เกิดเจตคติที่ดีต่อวิชาวิทยาศาสตร์อีกด้วย ผลจากการพัฒนาตนเอง และพัฒนาผู้เรียนอย่างแท้จริง ได้ส่งนักเรียนเข้าแข่งขันในระดับเขตพื้นที่ จังหวัด ภูมิภาค ระดับชาติ ตลอดจนระดับนานาชาติ ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จนได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ โดยนำเนื้อหาวิทยาศาสตร์ ไปผนวกกับการประยุกต์วิธีการสอน นำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน บูรณาการการเรียนรู้แบบ สเต็ม ศึกษา STEM Education เพื่อพัฒนาสมรรถนะการเรียนรู้การเรียนรู้ที่ดี ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ในด้านทักษะการคิดขั้นสูง การออกแบบเชิงวิศวกรรม Engineering Design Process ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง หน่วยการเรียนรู้แรงและการเคลื่อนที่ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ได้รับรางวัล เกียรติบัตร ยกย่อง จากวงการวิชาชีพ หน่วยงานองค์กรต่างๆจากสังคมได้แก่ หนึ่ง ผลงานเด่น รางวัลเกียรติยศด้านครูระดับนานาชาติ ข้าพเจ้าได้นำเสนอผลงานวิจัยในเวทีการประชุมวิจัยระดับนานาชาติ ไอ ซี อาร์ แอล พี สองศูนย์สองหนึ่ง ณ ประเทศอินโดนีเซีย สอง ผลงานเด่น รางวัลเกียรติยศด้านครูระดับประเทศ รางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ระดับชาติ รองชนะเลิศระดับเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนครั้งที่สิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัล หนึ่งแสนครูดีจากครุสภา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขจากครุสภาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับการเข้ารับรางวัลพระกินรี คนดีของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาขาข้าราชการครูดีเด่น ครูที่ปรึกษานักเรียนที่รับคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ องค์ประกอบที่ สาม การดำเนินงาน ผลงานที่เป็นเลิศ ข้าพเจ้าเป็นหน้าที่เป็นครูผู้สอนด้วยความจริงใจ ตั้งใจ จัดกระบวนการการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถ จนได้รับรางวัลจากการแข่งขันระดับชาติ และระดับนานาชาติ ตัวชี้วัดที่ สอง การแก้ปัญหาพัฒนาผู้เรียน ได้แก่ การแก้ปัญหาพัฒนาผู้เรียนโดยใช้กระบวนการเรียนวิจัยในชั้นเรียน การแก้ปัญหาพัฒนาผู้เรียนโดยใช้นวัตกรรมเรียนการสอน แก้ปัญหาและพัฒนาการผู้เรียนโดยใช้ระบบการเรียนรู้ช่วยเหลือผู้เรียน